มันนี่ผู้เดียวเด้อ
เห็นแบกเข้ามาตกใจหมดเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ตรง
เห็นเป็นเอฟ ซี
เราอย่าเพิ่งถ่ายเด้อผมว่าบอกปู่นี่เนี่ย
ที่เจ้าแม่ทรายทองนะคะอุ๊
ฮะ
ตัวยังไม่เรียบร้อย
โอ้
ถ่ายท่อนบนเด้อ
เนี่ยดูดูใส่บ็อกเซอร์ด้วย
โอ้
มันมีขาอันนั้นเนาะ
โอ้นี่นะมีหุ่นนะ
ขามันที่เสียบอะเนาะ แท่น
แผ่นเป็นแผ่นเหล็กใหญ่มันเข้าไม่ได้
อืมมันเข้าไม่ได้บ่
ก็เลยต้อง
ถ้ามากลางคืนนี่ร้อนเลยนะเนี่ย
ร้อนเลยเลย
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเป็นชุดที่เพื่อนเอามาถวายที่แขวนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ต้อง พิงไว้ไง นะพิงไว้ได้บ่ เออพิงไว้ก่อนก็ได้ นั่นแหละ ไม่มีปัก แบกเข้ามาคิดว่าแต่ เอฟ ซี
อืม เป็นหุ่นนะทุกคน
มีอะไร
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ถูกไม่เยอะ
Kap tan dam sing นะคะ
ถูกแสนกว่าบาท <laughs> ถูกแค่แสนกว่านะครับถูกแค่แสนกว่า
ด้านหน้าของเรานะคะก็เหมือนจะมี คนนะคะมาแก้บนเนาะ
วันนี้ขอเยอะๆเนาะ
อ่าเหมือนจะได้งวดก่อนเนาะได้เก้าหนึ่งนะคะ
อืมวันนี้ขอเยอะ
ก็เลยกลับมาแก้บนนะ
ๆไม้ ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ รอต่อ
ไม่รู้
ปูได้ครับปูปูได้องค์นำครับ
เอาปู่อีกแล้วเด้อนี่เด้อลูกหลานจะขอที่เด้อ ช่วงให้อีกแล้ว บ่ได้มามื้อนี้ผู้เดียวเด้อปู่ โรคร้ายไข้เจ็บให้ลูกหลานหายเด้อปู่เด้อลูกหลานมีโชคมีลาภลูกหลานสิมาอีกเด้อปู่เด้อ อืมอืมไปไปที่ไปที่ก่อนไปที่ก่อน
เนี่ยบอกไม่ยากหรอก
แม่ห้องห้องอืม
ตอนนี้เพื่อนก็นำน้ำแดงนะคะแล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ มาไหว้ที่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกท่าน หลังจากไหว้ปู่องค์ดำแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะคะคุณแม่ท่านเมื่อกี้นะคะก็จะมาไหว้ พระนางอุสาวดีแล้วก็ปู่อนันตนาคราชนะคะทุกท่าน คุณแม่เพื่อนก็ไปไหว้ทุกจุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะคะมาดูเนาะมาสอบถามคุณแม่นะคะว่า คุณแม่ทำไมถึงได้นำของมาถวายนะคะขยะอยู่ด้านนู้นเลยนะคะแม่
จ้ะ แก้บนแล้วบัดนี้จังสิมาขอใหม่
อ๋อขอหรือยังคะเนี่ย
เออ ยังเพราะว่าแก้บนก่อนแล้วค่อยมาขอใหม่
ยัง อ๋อคือบนอะไรไว้คะแม่
กับบนงวดวังหันละ
อ๋อ
อืม บนงวดวังหันก็ถือ
ค่ะ
จ้ะ ถือว่าหลายดอกนิดๆหน่อยๆจ้ะได้เก้าหนึ่ง
อ๋อค่ะได้เก้าหนึ่งแม่นบ่แม่อ๋อ ค่ะ วันนี้ได้เลขหรือยังจ้ามื้อนี้ได้ตัวใดแน่
มื้อนี้ก็สิ ว่าสินำเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์
เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์อ๋อ
จ้ะ อืม
กับ
ตัวนี้ล่ะ
ของอาจารย์นั่นบ่จ๊ะ
ของอาจารย์กับมันบ่มีบ่อนสิซื้อแล้วค่ะเพราะว่าเต็มหมดแล้วลอตเตอรี่ก็บ่ได้
<laughs> เต็มเนาะลอตเตอรี่ก็เบิดเนาะ
จ้ะ
แต่จุดธูปจุดอิหยังยังจ๊ะ
บ่บ่ทันได้เพราะว่ามาบนใหม่จังสิจังสิอันนี้ใหม่
อ๋อค่ะอืม
จังสิขอเพิ่นใหม่แหมเพราะว่าอันนี้คือเฮาแก้บนก่อน
แก้บนค่ะ
จ้ะ คันสิบาต่อก็ต้องไอ้นี่ก่อนแหม
อ๋อ
ว่าสิได้ตัวใด
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
แค่นั้นล่ะจ้ะ
เมื่อกี้คุณแม่เพื่อนก็บอกแล้วนะคะว่าคุณแม่งวดนี้เนาะคุณแม่ก็จะตาม เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์นะคะทุกท่านเนาะก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะคุณแม่ก็ได้นำของดอกไม้นะคะน้ำแดงดอกกุหลาบนะคะดอกผลไม้เก้าอย่างนะคะมาแก้บนเนาะเพราะว่างวดที่ ก่อนหน้านี้นะคะได้ เก้าหนึ่งเนาะ ได้เก้าหนึ่งนะคะ
อะไรก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะครับขอให้
อ่า ก็งวดนี้นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะทุกท่านเนาะโอ้โหใจเต้นตุบๆเลยนะคะ
บุญบารมีปู่คุ้มครองด้วยนะครับ ให้บุญบารมี
ส่วน
แผ่ไพศาล
แนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะก็จะมี
คุ้มครองลูก
เจ็ดนะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเนาะ
หลานลูกศิษย์ที่
อ่าเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้านะคะ
เข้ามากราบไหว้ปู่ที่เขา ทางช่องบ่าวทักที่เห็น
ส่วนเลขทูบนะคะก็จะมีหนึ่งเก้าห้านะทุกท่านบรรยากาศนะคะอยู่ที่ปู่องค์ดำเนาะ
แล้วจะเป็น กราบไหว้ปู่ขอให้
ผู้คนก็
มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับที่เข้ามาชม
เข้ามากราบไหว้กันเรื่อยๆนะทุกท่าน
ช่องบ่าวทักนะครับ
เดี๋ยวจะพาเอฟ
ตามช่องยูทูบนี่แหละครับ
ซี ไปส่องตัวเลขนะคะทุกท่านโค้งสุดท้ายเนาะ
ก็คือ
เราจะมีตัวไหนที่ชอบนะ
พารวย ตามช่อง ยูทูบ แล้วก็เว้นวรรค
ตัวนี้เจ็ดมานะคะ
พารวยครับ
เหมือนจะห้านะคะทุกคน
ชื่อเดียวกับช่อง ยูทูบ นะครับ
นี่ก็จะเป็นธูปนะคะที่คนเข้ามากราบไหว้เนาะได้แวะมาจุด
น็อกน็อกนิวพารวย
มาจุดไว้นะคะ
สวาวุ่นเจอคนใจมดใจซึ่งใช่ครับใจมดครับใจมดจริงๆ จะเอาแต่ได้
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าตัวนี้จะเป็นแปดเจ็ดอะไรนะคะ เพราะว่าเจ็ดมานะคะ
คุณดวงพร สาธุเด้อจ้าสาธุครับคุณนิดหน่อยทรัพย์สมบูรณ์สาธุสาธุครับ
เก้า
นั้นของคุณแม่เหรอคะเจ็ดสี่สอง
ตั้งเลยพี่เด้อดูให้พี่หน่อยเด้อเดี๋ยวพี่ไปซื้อ
จ้า
อืม
น้ำก่อน
ของคุณแม่เพื่อนนะคะ มายืนนะลุ้นเนาะเลขที่จุดไว้นะคะ เจ็ดสี่สอง เจ็ดมาแรงนะงวดนี้เนาะ
เนาะ
ใช่เจ็ดมาแรงนะ
เริ่มจ้ะ
ตัวนี้ก็จะลุ้นอยู่นะคะ
นั่นเด็กของค่ะอันนี้ก็แม่นของน้องสาวเขาแม่งวดก่อนน่ะก็ออกจั่งซี้เลย ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งเก้าหก
ทูบตัวนี้ก็แปดเจ็ดแปดนะคะทุกคนนี่ แปดเจ็ดแปดเนาะ ส่วนด้านนี้ก็ จะหมดแล้วเป็นเก้าหกนะคะ สามหรือเปล่านะคะหรือจะสองนะคะทุก
อืม
ของคุณของคุณแปดเจ็ดแปด
ท่าน
โอ้แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
ของผมศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะคะของเพื่อนนะคะที่มา <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ